ได้แล้วครับเหยื่อสดเกี่ยวเลย สวัสดีครับ ยินดีต้อนรับสู่channel Fishing GigGok นะครับ วันนี้มา ตกปลาหน้าดินครับ <laughs> จากที่คราวที่แล้วเนี่ยไปแห้ว ตรงบริเวณหลังป้ายเช็คอินมา วันนี้ก็เลยลงมาหัวเขาครับ เดี๋ยวเรา เข้าหมายก่อนดีกว่า ยังหอบอยู่ วันนี้น้ำลงเยอะมากครับไม่แน่ใจว่าจะรอดไหมวันนี้ น้ำค่อนข้างต่ำ ช่วงนี้ในเวลาตอนเย็นนี่ ไม่ค่อยดีเท่าไหร่ครับน้ำมันลงสุดพอดี พอน้ำมันลงสุดแล้วน้ำมันนิ่ง ปลาไม่ค่อย active แต่ก็ <laughs> ว่างช่วงเย็นครับก็ ไงก็ต้องมา ลุ้นเอา เดี๋ยวเราจะ เปลี่ยนหน้าดินทิ้งไว้ก่อนแล้วก็ หาเหยื่อ วันนี้มีเหยื่อที่เหลือจากคราวที่แล้วไว้2ตัว ก็เลยจะเอามา เหวี่ยงหน้าดินทิ้งไว้ก่อน ซื้อใหม่มาอีกแล้วชักโง้ง สำหรับหาเหยื่อครับเบอร์5เบอร์6ก็พอครับ เหยื่อ หน้าดินตอนนี้น่าจะหมดไปแล้วครับ แต่เดี๋ยว ลองชักโง้งหาของใหม่ก่อน เฮ้ย เฮ้ย ได้แล้วครับเหยื่อสดเกี่ยวเลย ลุ้นครับวันนี้ รอดไหมหรือจะต้องกลับไปกินปลาข้างทองต่อ โอ้ยโอ้ยนี่น่าจะหลายตัวครับ เฮ้ย ตัวเดียว แต่ตัวสวยอยู่ครับ สกุล แม่ มีตอนตกชักเอ้ยตกแคโรไลนาริกแล้วไม่กินมากินตอน กินชักโง้ง นี่ ได้ไซส์นี้สัก5-6 ตัวก็ได้มื้อแล้วครับ เอาวะ ยังไงก็ไม่อดแล้ว ส่วนหมึกช่วงนี้ก็อย่างที่น้าเห็นครับก็ไซส์จะยังไม่ใหญ่มาก ยังเป็นไซส์หมึก ต้มน้ำดำอยู่ แต่ก็ มีตัวให้น้าตกเรื่อยๆครับ เฮ้ยอะไรวะ อะไรวะ นักดำน้ำเหรอ โอ้ หลุดไปตัวครับ มาเรื่อยๆครับ อันนี้มาสักครู่ กลับกลายเป็นว่าวันนี้มามันกับชักโง้งแล้วมั้งเนี่ย กินทุกไม้ ไม่ทุกไม้เกือบทุกไม้ อันนี้มาทีละตัวสองตัว ไม่ตัวเดียว ช่วงจัดๆนี่มาทีละ8ตัวนี่แกะกันสนุกเลยครับ เฮ้ยเฮ้ย เฮ้ยมีน้ำหนักด้วย มีน้ำหนักก็เกี่ยวหลังมานี่เอง โอ้ยังไม่ตายเลย เดี๋ยวเปลี่ยนเป็นเหยื่อแร่ดีกว่าเย็นแล้วครับ มีเวลาอีกครึ่งชั่วโมงให้ลุ้น บริเวณนี้เดี๋ยวมืดแล้วจะเดินกลับลำบากครับ เพราะว่ามันต้องมีการปีนเขา ตอนนี้ 6:10 ครับอีก20 นาที ยังไงวันนี้ก็ได้กับข้าวแล้วครับ ช่วงนี้ อย่างที่เขาพยากรณ์อากาศนะครับเป็นช่วงที่ว่า ร้อนจัดมาเจอกับอะไรนะความเย็นก็เลยทำให้เกิดพายุฤดูร้อน ทะเลบางสะพานตอนนี้ก็ จากคลื่นที่เริ่มจะเบาตอนนี้ก็กลับมา ขึ้นอีกแล้วก็ลำบากเหมือนกันครับสำหรับการตกหมึก แต่ถ้าไปฝั่งสะพานปลาแต่ต้องนั่งเรือนะครับไปฝั่งสะพานปลานั้นก็ ตกได้ครับมันมีแนวเขาบังลมอยู่ ทำให้บริเวณนั้นคลื่นไม่แรง แต่ในคลิปนี้นี่คือต้องการหาปลาครับ แต่ก็ได้แต่ปลาเล็กปลาน้อย ปลาใหญ่ อยู่ไหนไม่รู้ เอ้ยน้ำขึ้นเหรอ น้ำเริ่มขึ้นเลยครับ น้ำเต็มรอกเลย วันนี้ ไปก่อนดีกว่าครับ รู้สึกว่าจะเงียบ เอาไว้คราวหน้าก็ <laughs> พาน้ามาลุ้นใหม่ นี่2 รอบแล้วนะย้ายมา2หมายแล้วแห้วทั้ง2ที่เลย อาจจะต้องรอให้หมดช่วงพายุฤดูร้อนไปก่อน วันนี้ก็ไปแล้วครับยังไงก็ฝากนะกดติดตามกดไลค์กดแชร์ด้วยนะครับ เชียร์กันลุ้นหน่อยครับว่า คราวหน้าจะได้ไหมปลาใหญ่ หรือจะได้กินแค่ปลาเล็กๆต่อไป แต่ไงวันนี้ก็ไม่อด <laughs> กระจายกระจายหน่อยมันได้ดูเยอะๆ อย่างอันนี้รอกเปียกน้ำทะเลเดี๋ยวกลับไปก็ต้อง ไปฉีดน้ำจืดใส่ แล้วก็ตากให้แห้งหลังจากนั้นก็ ชโลมน้ำมัน ขึ้นลง <laughs> ลำบากเหมือนกันครับแต่ก็เป็นหมายที่ดี เพียงแต่ว่า <laughs> วันนี้แห้ว